สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ให้กับคนรอรักเก่านะคะประจำเดือนมีนาคมนะ ก็เดินทางมาถึงชาวมิถุนหรือว่าเมถุนแล้วนะคะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ เป็นดวงทั่วไปเนาะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าอยากเช็คส่วนตัวจริงๆก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ โปรโมชั่นมีเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้นะขอให้เป็นคนที่เลิกกันขาดแล้วนะ ถ้าแค่ทะเลาะกันแล้วห่างกันน่ะ ให้ดูคนมีคู่ไปก่อนนะคะ มาเริ่มเปิดกันเลยกองแรกจะเป็นตัวตนของคุณมิถุนค่ะ กองที่2ตัวตนของคนรักเก่านะคะ ก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำหรับ The Star ขึ้นมานะคะ การเยียวยา นะ การรักษาใจ การมีความหวังและได้ไปต่อนะคะ น่าจะหมายถึงการเยียวยาใจตัวเองได้ แล้วก็ move on ได้นะคะ มาดูค่ะไพ่คุณ โอ้โห ไพ่ดีนะ ขึ้นมาเป็นคิงถือเหรียญเลย ช่วงนี้คุณน่าจะ move on ได้ 100% แล้วแหละนะคะ กลับมามีความมั่นคงค่ะ ทั้งในเรื่องจิตใจแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ใครที่มีปัญหาเศรษฐกิจหลังจากเลิกกันกับคนรักเนี่ย ตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เต็มที่เนาะ แล้วก็มีไพ่3ถ้วยกลับหัวด้วย ช่วงนี้คุณยังไม่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอกับความรักใหม่ๆนะคะ ถ้ามีคนเข้ามามองว่าคุณจะยังปฏิเสธอยู่ แล้วก็ถ้าคนรักเก่ากลับมาง้อเนี่ย มองว่าคุณยังไม่พร้อมจะไปต่อกับเขานะคะ The Sun ค่ะ ชีวิตดีค่ะ สดใสนะคะ มีเรื่องที่แบบมีความก้าวหน้านะคะ มีคนเข้ามาจีบด้วยนะคะ เสน่ห์แรงเนาะ แล้วก็มีไพ่10เหรียญนะคะ คุณน่าจะใช้เวลาส่วนใหญ่กับครอบครัวคุณนะคะ แล้วก็ ง่วนอยู่กับการทำมาหากินสร้างความมั่นคงของตัวเองนะคะ มาดูที่พลังงานเขาค่ะ Death ค่ะ Transformation นะ หลังจากเลิกลากับคุณ เขาพยายามจะ move on แล้วมีก็มองว่าเขาก็ move on ได้พอสมควรนะคะ มีความก้าวหน้าเกิดขึ้น พลังงาน Wheel Fortune ที่กลับหัวอย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะประสบความสำเร็จในด้านไหนนะคะ หรือว่าอยากจะมีความรักครั้งใหม่เนี่ยมองว่าอาจจะยังมาไม่ถึงนะคะ เขาน่าจะยังต้องให้เวลาก่อนนะคะ ถึงจะได้ในสิ่งที่เขาปรารถนาจริงๆนะคะ จักรวาลยังไม่ได้ส่งสิ่งที่ดีๆมาให้นะคะ แต่ในอนาคตเนี่ยเขาก็จะได้พบเจอสิ่งที่เขาต้องการนะคะ มีไพ่เก้าดาบที่กลับหัวนะคะ การเลิกกันเนี่ยทำให้เขาปลดล็อกได้ ตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย คนคนนี้เขาน่าจะเครียดอะไรบางอย่างนะคะ มีความกดดันบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นที่เขาก่อเอง หรือว่าเป็นเรื่องที่แบบเขาควบคุมไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย choice ของการที่แยกกันไปในตอนนี้น่าจะดีสำหรับเขานะคะ แล้วก็มีเก้าถ้วยที่กลับหัวอย่างไรก็ตาม อย่างที่เมย์บอกเลยว่า ถ้าเขาอยากมีรักครั้งใหม่เนี่ย เขาก็ยังไม่ได้มีนะคะ ยังไม่เจอคนที่ถูกอกถูกใจหรือว่าดีกับชีวิตเขา เพราะฉะนั้นช่วงนี้เมย์มองว่าเขาก็อยากมีใครนั่นแหละ เขาอยากมี transformation น่ะ ครั้งใหญ่แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ได้แบบ 100% นะคะ พลังงานคุณนะดูดีกว่านะคะ มาดูที่บทสรุปนะ มี5เหรียญกลับหัวนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่ะมันค่อนข้างที่จะไม่สามัคคีกันเนาะเวลาที่มีความไม่สบายใจอะค่ะมันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะเหมือนกับว่าไม่ได้ support กันนะก็เลยไปกันไม่ได้นะแล้วก็มี2เหรียญด้วยอาจจะเป็นเรื่องของ choice นะคะเรื่องของการไม่ให้ความสำคัญกันนะคะก็เลยทำให้มันจะต้องแยกกันไปนะคะแล้วก็มีคิงถือถ้วยอย่างไรก็ตามคุณสองคนไม่ได้เกลียดกันนะยังคงมีความรู้สึกดีๆค่ะพร้อมที่จะเป็นเพื่อนด้วยค่ะมีความเป็นห่วงเป็นใยกันนะคะแล้วก็มี Chariot กลับหัว อนาคตน่ะยังเปิดกว้างอยู่สำหรับคู่คุณนะถ้าคุณไปใช้ชีวิตอิสระของตัวเองอะค่ะแล้วคุณรู้ใจตัวเองเมื่อไหร่หรือว่าพร้อมที่จะปรับตัวมากันเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสจะกลับมาคืนดียังมีอยู่นะคะก็ถือว่าประมาณ 60% ละกันนะคะประมาณนี้เนาะอยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะก็มีความสุขดีเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เราเข้าต่อค่ะ This could be the one นะคะ มี very soon แล้วก็มี let go of control issue อย่างที่เมย์บอกค่ะว่าความสัมพันธ์ยังเปิดกว้างอยู่ คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเนื้อคู่คุณก็ได้นะคะ แล้วก็คุณก็ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน แต่ว่า keyword สำคัญก็คือการยอมรับในตัวตนของกันและกันนะ ไม่คาดหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้จากอีกฝ่ายหนึ่งนะ แล้วก็มันไม่นานเกินรอหรอกค่ะ ถ้าคุณยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันก็ยังมีโอกาสที่จะได้วนกลับมานะคะ คือไม่ได้แบบทิ้งเวลาประมาณแบบ5ปี10ปีแบบนั้นไม่ถึงขั้นนั้นนะ ก็เร็วๆนี้นะคะ ถ้าคุณยังปรารถนาจะไปต่อกันนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำต่อนะคะ แต่เชื่อไหมว่าบางคนนะบางคู่อ่ะห่างกันไปเป็น20กว่าปีแล้วอ่ะกลับมารักกันได้นะคะ เมย์เคยเจอนะคะ เป็นคนใกล้ชิดเมย์นี่แหละ คือเขาเคยรักกันมาแล้วเขามีอันต้องห่างกันไปอะไรเงี้ยนะคะ มีการแบบไปเรียนต่ออะไรเงี้ย แล้วก็ต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วอยู่ดีกลับมารักกันใหม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ต่างคนต่างหย่าร้างนะคะ กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่ง20-30 ปีผ่านไปแล้ว ก็อยู่กันจนตายจากกันไปเลยนะคะ มันก็มีนะคะเคสแบบนี้เนาะ คำแนะนำนะคะ it's up to you นะคะ big happy change แล้วก็ not the right time ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ ชีวิตคุณเนี่ยจะมีจุดเปลี่ยนที่มันดีขึ้นอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์เก่าด้วย ถ้าได้วนกลับมาเนี่ยมันจะดีกว่าในอดีตแน่นอนนะคะ แต่ว่าในตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ถูกกำหนดมาแล้วว่าคุณจะต้องแยกจากกันไปเติบโตก่อนนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ตรงๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายวันนี้นะคะ โดยการเปิด message ที่คนรักเก่าฝากถึงคุณนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาไม่ตกมาเองเนี่ยเมย์จะจับให้1ใบนะคะ โอเค ต้องจับให้นะคะ Our love will never cease to exist โหเขาบอกว่าความรักของเราเนี่ยนะคะ ไม่มีวันตายไปนะคะ ก็ชัดเจนนะว่าเขาเนี่ยยังอยากไปต่อกับคุณนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะเลือกที่จะไปอยู่ของเขาคนเดียวนะคะลำพังก่อนนะคะอยู่เงียบๆคนเดียวไปก่อน แต่เดี๋ยวเขาวนกลับมาแน่นอน เพราะว่าเขายังไม่จบกับคุณนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแล้วแต่คุณจะตัดสินใจด้วยนะ ความรักมันต้องสองคนนะคะ วันนี้ถ้าใครอยากเคลมคำทำนายพิมพ์รับได้เลยนะคะ ถ้าเกิดอยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์มาสอบถามโปรได้ค่ะ ขึ้นในข้างล่างตรงน้องหมีพิมพ์ตามได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ